ยามที่เซ็ตกลับตัวในวิกฤตนะครับหุ้นตัวที่เซ็ตมันดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เพราะหุ้นตัวใหญ่มันดึงขึ้นตัวใหญ่มันทำงานมันกลับมาสู่พื้นฐานมันแสดงว่าจังหวะที่เซ็ตกลับตัวขึ้นมานะครับหุ้นพื้นฐานดีนะครับมันจะดึงกลับขึ้นมาก่อนแล้วหุ้นพื้นฐานดีเป็นหุ้นตัวใหญ่มันจะดึงเซ็ตกลับขึ้นมาด้วย ตัวเล็กๆยังไม่ได้ดึงมากเมื่อตัวใหญ่ขึ้นมาเกือบหมดแล้วคราวนี้ตัวเล็กจะขุดมาเล่น เข้าใจไหมครับเนี่ยการยกขึ้นมา เนี่ยครับเมื่อหุ้นตัวใหญ่ยกขึ้นมาแล้วในกรอบตรงนี้นะครับตัวเล็กจะเริ่มเล่น ดังนั้นพี่เกรียงไกรครับสิ่งที่โชคบอกไงว่าเวลาหุ้นขึ้นมาไกลๆแล้วส่วนใหญ่สังเกตให้ดีนะ หุ้นตัวเล็กจะเริ่มเล่นแต่หุ้นตัวใหญ่นะครับจะเริ่มลงเงี้ยดังนั้นหาหุ้นต้นรอบที่กลับตัวตัวใหญ่พื้นฐานดีลงมาลึกๆก็ได้ ในตอนต้นต้นเซ็ตกลับตัวนะครับผมแต่เวลาเซ็ตมันกลับตัวใหญ่มาแล้วนะครับตัวเล็กๆนะครับตัวใหญ่มันไปไม่ได้แล้วเข้าใจไหมตัวใหญ่มันจะไปต่อไม่ได้แล้วเข้าใจไหมมันก็อยู่ในมูลค่าที่เหมาะสมของมันคราวนี้ตัวเล็กๆนะครับช่วงออก sideway อย่างนี้นะครับที่หมดแรงชันขึ้นไปแล้วนะตัวเล็กๆจะถูกขุดมาเห็นไหมครับประมาณกลางปีหกสี่ไปแล้วเห็นไหมหุ้นตัวเล็กๆตัวที่จี๊ดนะถูกขุดมาเล่นหมดเลยเห็นไหมเข้าใจบริบทนี้ให้ได้นะครับเซ็ตขึ้นเพราะหุ้นตัวใหญ่นะครับถูกดึงขึ้นมาค่าเฉลี่ยของหุ้นตัวใหญ่มันมีผลต่อค่าเฉลี่ยในการดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เซ็ตขึ้นมาแสดงว่าตัวใหญ่มันขึ้นเมื่อตัวใหญ่มันขึ้นหรือเล่นมาเกือบเต็ม limit แล้วตัวเล็กจะถูกขุดจากหลุมมาเล่นพอจะแยกแยะได้ไหมครับว่ายามที่เซ็ตกลับตัวหรือเซ็ตดึงกลับควรจะเฝ้าหุ้นกลุ่มไหนพอจะเริ่ม เริ่มทรายไอเดียได้บ้างไหมครับว่านะ เราจะนะครับตอนกลับตัวหุ้นพื้นฐานดีมันจะถูกดึงขึ้นมาก่อน อะไรพวกเนี้ยพี่พอมองออกไหมอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นศาสตร์และศิลป์ในการในการจับนะครับเซตขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะหุ้นตัวใหญ่มันขึ้นเมื่อหุ้นตัวใหญ่มันขึ้นมาเกือบเต็ม max มาแล้วนะครับคราวนี้ตัวใหญ่จะขึ้นช้าคราวนี้เวลาเซตออก sideway นะครับตัวที่มันเน่าๆนะครับตัวเล็กๆจะถูกขุดขึ้นมาเล่น เพราะตัวใหญ่กำลังขึ้นตัวเล็กขึ้นตามตัวเล็กจะไม่เป็นที่สนใจของตลาดทำแล้วเสียของเข้าใจไหมทำแล้วเสียของและนายตลาดคนคนคุมตลาดเขาบอกว่ามึงอย่าเพิ่งทำมึงเก็บไว้เล่นตอนตัวใหญ่ขึ้นมาเกือบถึงราคาราคาราคาที่เหมาะสมแล้วถึงตอนนั้นตัวใหญ่มันทำราคาไม่ได้แล้วพวกมึงอ่ะค่อยขุดตัวเล็กมาเล่นสิ เขาวางแผนกันอย่างนี้กันไว้เลยเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการเล่นของเขาโชคขอเวลาอีกแปดนาทีได้ไหมครับอธิบายในเรื่องสูตรสแกนนิดหนึ่งพี่มือใหม่นะครับถ้าไม่มั่นใจในเรื่องทรงกราฟไม่มั่นใจในเรื่องทรงกราฟนะครับผมว่าทรงกราฟมันจะเป็นขาขึ้นชัดหรือไม่ชัด ให้พี่ปรับ time frame week แล้วตั้ง อี เอ็ม เอ สามสิบหก ให้พี่ปรับเป็น time frame week นะครับ แล้วตั้ง อี เอ็ม เอ นะครับ เป็นค่า สามสิบหก time frame week นะ แล้วใช้เส้น อี เอ็ม เอ สามสิบหก นะครับ เป็นตัวยืนยันขาขึ้นจะชัดมาก คือถ้าพี่ไม่ถนัด time frame day เห็นไหมครับ มันจะยกย่อยกย่อพี่จะมองยาก ให้พี่ใช้ time frame week ยืนยัน แล้วตั้ง อี เอ็ม เอ สามสิบหก ใส่เข้าไป มันจะไล่ทรงกราฟให้พี่เห็นนะครับ ว่าหุ้นแต่ละตัวเป็นขาขึ้นชัดไม่ชัดนะครับ ชัดกับมันไม่ชัดตรงนี้นะครับ ให้ยืนยันด้วย อี เอ็ม เอ สามสิบหก นะครับ เพื่อจะหาทรงกราฟที่เป็นขาขึ้นชัดๆ time frame week นะ อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับพี่มือใหม่พี่สว ที่อ่านทรงกราฟเป็นหุ้นขาขึ้นไม่ออกนะครับ ให้ปรับนะครับจาก time frame day มาเป็น time frame week แล้วตั้งค่า อี เอ็ม เอ สามสิบหก ใส่เข้าไป มันจะเห็นทรงกราฟนะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้ชัด เอาตัวที่ชัดกับมันนะครับ เนี่ยพวกนี้เราจะเห็นพอมันจะขึ้นมา เวลาหลุดมันก็จะเบรกแล้วก็จะดึงกลับขึ้นมา มันก็จะเป็นนะครับเซียนเหยียบเมคาขึ้นไปเรื่อยๆ พวกนี้นะครับ ถ้าอ่านลองมองนะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นเซียนเหยียบเมคาขึ้นไปเรื่อย นี่เป็น time frame week เห็นไหมครับ มันจะลอยขึ้นไปพวกนี้เป็นตัวยืนยัน เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเซียนเหยียบเมคาขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะเหยียบขึ้นไปนะครับ time frame week ใช้ อี เอ็ม เอ สามสิบหก สนับสนุนในเรื่องการมองว่าหุ้นตัวนี้ที่เรามองว่ามันเป็นขาขึ้นชัดไหม พวกนี้นะครับ เนี่ยเราเราจะมองกับมันว่ามันเป็นขาขึ้นชัดไหม ต่อให้กดเคลียร์แล้วดึงกลับขึ้นมาได้เหนือเส้นนะครับ มันก็จะไปต่อมันได้ง่าย เห็นไหมพวกนี้มันเป็นตัวพิจารณานะครับผม มันทำให้พี่มองกราฟได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่ามันเป็นทรงกราฟของขาขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าจะขึ้นชัดนะครับ ต้องเหนือ ต้องเหนือกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบหก นะครับ พี่ครับ สูตรสแกนหาหุ้นขาขึ้นที่เต็ม เต็มตัวเต็มทรงนะครับ พี่ได้กี่ตัววันนี้ โชคขอพูดนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องสูตร พี่ครับจำได้ไหม รูปแบบการเล่นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดที่นักลงทุนนิยม หรือหุ้นที่เป็นนะครับ ขาขึ้นเต็มตัว จังหวะเข้ามันมีกี่รูปแบบตอบโชคก่อน สองรูปแบบใช่ไหม หัวใจในการเล่นหุ้นที่แข็งกว่าตลาด จำนิยามได้ไหม หุ้นใหญ่เน้นเข้าที่จุดอะไรก่อน ทะลุแนวต้านหรือว่าจุดกลับตัว แล้วบริบทสำคัญในการเล่นหุ้นใหญ่ที่เป็นขาขึ้นเราต้องเล่นอะไร จุดกลับตัวได้ประโยชน์มากกว่าอะไร ทะลุต้าน เพราะบางครั้งต้านมันก็โซนบน โซนบน โซนบนอ่ะ เราก็ฝืนเข้าไม่ไหว สู้รอจังหวะมันขึ้นไปแล้วเคลียร์จุดกลับตัวก็ยังปลอดภัยกว่าไปเข้าเข้าลุ้นต้าน อ่ะ เดี๋ยวโชคให้ดูนะครับ ว่าในสูตรมีอะไรบ้าง โชคเทสหนึ่งใช่ไหมพี่ครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มีอะไรบ้าง โชคแค่ต้องการบอกว่า พี่ไม่ควรรอสูตรสแกนหน้างาน พี่ควรเอาสูตรสแกนหาหุ้นที่เป็นขาขึ้นทั้งหมดนะครับ แล้วมาคัดใส่ favorite แต่หุ้นที่คัดมาควรจะมี volume และสภาพคล่องที่ดี สิบล้านนะครับผม เริ่มต้น value ที่ สิบ ล้านนะครับ ใช้ อี เอ็ม เอ แปดเก้า ถึง สองร้อย ตัวเดียวครับผม แล้วตั้งจำนวนเงินอ่ะ สี่สิบ ตังค์เห็นพี่ตั้ง สี่สิบ ตังค์ถึงบาทห้าสิบ เอ้ย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใส่ไป มันจะทำให้พี่ได้หุ้นขาขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะมีหุ้นบางตัวที่หลุดมา เราต้องมาคัดอีกทีหนึ่งแล้ว แต่เราจะเห็นหุ้นขาขึ้นที่มีสภาพคล่อง ที่มี value ที่น่าสนใจ ดังนั้นสูตรนี้พี่ควรจะควรจะเก็บไว้ก่อน แคปยัง แคปยัง อ่ะ โชคให้ดูนะครับ อันแรกก็คืออันนี้ เห็นไหมครับ อันที่สองก็คือค่านี้เลย นี่คือค่าที่สองนะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ตังนะครับ สี่สิบบาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้นะครับ แปดเก้าสองร้อย ก็เอาที่พี่ตาม ถ้าเป็นโชคต้อง ถ้า ถ้าเอาจริงๆนะครับ ถ้าโชคไม่ตามพี่ โชคจะใช้ เจ็ดแปด ฟิลนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สองวัน แล้วก็ สิบ ล้าน กับเก้าเก้าอะไรก็เติมไป แค่นั้นเองครับผม แต่ถ้าจะเอาแท่งเขียวที่มัน ที่มันหุ้นขาขึ้นที่มันแข็งๆ ก็จะต้องอันนี้ ก็ ก็ ก็ตามที่พี่พิจักตั้ง เพียงแต่ใส่อันนี้ไปใหม่ ปรับเอาแค่หนึ่งวันพอนะครับ หนึ่งวันกับห้าล้าน เริ่มต้นที่ห้าล้าน เพราะเอาแค่แท่งเดียวครับผม ให้ความสำคัญกับโชคเทสวัน ให้ความสำคัญกับโชคเทสวันสำคัญที่สุดนะครับผม เพื่ออะไร เอาหุ้นมาคัดนะครับ มีแค่สี่เงื่อนไขนะครับ ถ้าเป็นเทสวันก็เนี่ยครับ มันก็จะกองหุ้นทั้งหมดมา ส่วนใหญ่นะครับ โชคก็จะอะไรรู้ไหม กด favorite ตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึก new ตั้งชื่อใหม่นะครับ โชคจะเซฟไปก่อนนะครับ แล้วสุดท้ายเมื่อโชคเซฟเสร็จแล้ว โชคก็จะมาดูหน้านี้ที่โชคเซฟไว้สมมุติตรงหน้านี้นะครับ โชคก็จะมาเลือกในหน้านี้มากกว่า เพราะอะไรรู้ไหม ตัวไหนไม่ได้ โชคก็จะได้ลบทิ้งไปเลย ตัวไหน ตัวไหนที่มันดี โชคก็จะเก็บไว้ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ตรวจสอบด้วยเนี่ย time frame week ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหา หรือไม่ก็นะครับ แล้วแต่เราจะถนัดมองยังไงก็แล้วแต่นะครับ พวกเนี้ยก็จะเป็นหุ้นทั้งหมด เพราะว่าการ การที่เราเห็นหุ้นน่ะ ที่มันพร้อมย่อ พร้อมเคลียร์ พร้อมอะไรนะครับ มันมีโอกาสเห็นจุดกลับตัวได้มาก พวกนี้มันสำคัญนะครับผม สมมุติสมมุติว่า พี แอล ยู เอส ตรงนี้สมมตินะครับ ถ้าเรามองว่ามันจะกลับตัวได้ไหม ถ้ามันกลับตัวได้ก็น่าสนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราก็ต้องมองกับมันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ พวกนี้แต่ละตัวกลับไปเป็นไงบ้าง พี่ครับ เน้นกับสูตรสแกน วอลลุ่มไม่ต้องไปสนใจมันเป็นแค่กราฟประกอบ ตอนที่เราเขียนสูตรมานะครับ อันนี้มันสำคัญกว่านะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ โชคก็ใช้ สามสิบเก้า นะ ไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้ก็แค่คัดปกตินะครับผม เพราะว่าจริงๆอะโชคใส่เส้นโชคแค่ดูว่าวันมันกำลังเล่นอะไร สูตรนี้เป็นสูตรนะครับ เป็นหาหุ้นขาขึ้น ที่มีสภาพคล่องครับผม พอมีสภาพคล่องชัดๆ พี่ลองดูสิ total volume พวกเนี้ย volume มันค่อนข้างจะแน่น หรือถ้า volume ไม่แน่นนะครับ พี่ก็ต้องดูอะไร ดูราคาหุ้นด้วยสิ เพราะโชคตั้งไว้นะครับ value ห้าล้าน สิบล้านอย่างเงี้ย แต่ถ้าในกองตรงนี้นะครับ ถ้า อ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่ เห็นไหมครับ โชคตั้งไว้สิบล้านนะ value นะครับ value ตั้งไว้สิบล้าน คือมัน มัน มันหุ้นขยับออกไปได้ดีครับผม แล้วเราก็มานะครับ เอามา เอามาเข้า favorite ไว้ แล้วเราก็มานั่งเช็คดูต่างหาก มันก็ไม่ได้ยาก ถ้าตามสูตรของโชควันนี้นะครับ โชคได้ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะ แต่จริงๆนะครับ มันก็มีหาเติม ดังนั้น วันหุ้นการบ้าน เดี๋ยวโชคก็จะสรุปทั้งหมดว่าตัวไหนน่าสน เดี๋ยวโชคสรุปให้พี่อีกทีหนึ่งว่าในหุ้นขาขึ้นก็เป็นการบ้านอีกชุดหนึ่งนะครับ ในหุ้นนะครับ ที่เราเรียกว่าจ่อ จ่อต้านรอเล่น ที่เอาไปเล่น day trade เพราะสถานการณ์ตอนนี้เล่น day trade เขาเล่นเราเล่น สถานการณ์การเล่น day trade เขาเล่นเราเล่นในเซตที่เป็นขาลงนะครับ เน้นหน้าเทรดนะครับ breakout new high อย่างเดียว ไม่ต้องไปเล่นจุดกลับตัวนะครับ เพราะหุ้นขาลงจุดกลับตัวยืนยาก